มีความยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งที่จะสืบสานปณิธานความตั้งใจของคุณชาย นะครับ ให้ดำรงสืบต่อไป ก็เลยเป็นที่มาว่า PTG Energy วันนี้ จึงให้ความสนับสนุนกับทางถนัดศรีชวนชิมในเบื้องต้นวันนี้เราคงจะ ออกเกี่ยวกับนะครับเรื่องถนัดศรีชวนชิมโดยที่ทาง PTG Energy จำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็ในอนาคตเราก็จะมีกิจกรรมหลายๆทางที่ได้ทำไว้นะครับแต่ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับณวันนี้เนี่ยสถานีบริการของเราเนี่ยนะครับ ในเดือนมีนาเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีอยู่ประมาณ 470 สาขาทั่วประเทศ ครับภายในสิ้นเดือนมีนาเนี่ยนะครับ สถานีบริการของเรากระจายตัวอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ที่ประมาณ 470 สาขาครับผม
แล้วส่วนตัวแล้วนี่เป็นแฟนคอลัมน์ของคุณชายหรือแฟนรายการของคุณชาย
ก็อย่างที่เรียนนะครับผมโตขึ้นมาก็เห็นชามเบญจรงค์แล้วนะครับเชลชวนชิมแล้วนะครับแล้วก็ ผมว่าคนไทยเนี่ยได้คุณูปการจากท่านคุณชายนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วเราจะไม่รู้เลยว่า ไปในจังหวัดแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอเนี่ย ร้านอาหารอะไรที่อร่อยอร่อยนะครับถ้าไม่มี คุณชายเนี่ยเราก็จะไม่ทราบหรอกครับว่าไปที่ร้านไหนจังหวัดอะไรกินอะไรถึงจะอร่อย ครับ
แก๊สมาทำเป็นแก๊สหุงต้มใช่ไหมคะเมื่อก่อนนี้คนทำกับข้าวด้วยเตาถ่าน
เป็น shale gas
เขาเริ่มจาก shale gas นั่นเองนะคะ แรกนะคะที่อาหม่อมเขียนก็เลยเกิดเป็นคอลัมน์เชลชวนชิมในหนังสือพิมพ์อะไรก่อนนะคะตอนนั้น
ฟ้าเมืองไทย
เริ่มที่ฟ้าเมืองไทยหรือสยามรัฐคะ
ฟ้าเมืองไทยก่อน
ฟ้าเมืองไทยก่อนไม่ได้สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์
แล้วก็มาสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์
คุณลือชัยว่าไงคะตั้งแต่สมัย เชลชวนชิมอะค่ะ ตั้งแต่แรกสุดนี่ลงใน
ก็ จะน่าจะเป็นสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์
สยามรัฐใช่ไหมคะหม่อม
ไปซื้อหน้าไง
ไปซื้อหน้า
อ๋อไปซื้อหน้าสยามรัฐแล้วก็ แล้วเจ้าแรกเหรอคะเจ้าแรกอาหม่อมแนะนำเชลชวนชิมร้านอาหารอะไรคะ ร้านอะไรที่อาหม่อมแนะนำให้คนกินเป็นร้านแรกเลย
ลูกชิ้นห้าหม้อ
ลูกชิ้นห้าหม้อลูกชิ้นห้าหม้อมีอะไรพิเศษคะ
ก็มันมีลูกชิ้นห้าอย่าง
อ๋อไอ้ที่มันมีสมองหมูด้วยใช่ไหมคะที่เขาดังๆ
ด้วย
ต้องบอกว่าที่บอกว่าตลอด 50 ปีที่ผ่านมาฮะก็เดี๋ยวหลังจากที่ทาง PT มาสนับสนุนแล้วใช่ไหมครับจะมีการย้อนกลับไปชิมตามรอยเดิมตรงนี้มีโครงการยังไงฮะเล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ คือที่เราใช้ชื่อถนัดศรีชวนชิมนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยเราตั้งใจไว้ว่า 6 เดือนแรกเนี่ยจะเป็นการทบทวนร้านเชลชวนชิมร้านเก่าๆที่มีมาทั้งหมด 50 ปีแล้วเนี่ยก็อาจจะ บางร้านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรุ่นคนทำจากเป็นรุ่นพ่อรุ่นลูกหรือบางร้านอาจจะถึงรุ่นหลานก็เราก็จะไปทบทวนถ้าร้านไหนคุณภาพยังโอเครสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมเราก็จะเขียนแนะนำลงในคอลัมน์ถนัดศรีชวนชิมก็เป็นการการันตีว่าร้านนี้ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้ามีบางร้านที่เปลี่ยนแปลงไปคุณภาพไม่ถึงขั้นจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่เอ่ยถึงเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าต่อไป ผู้บริโภคเห็นร้านที่มี เชลชวนชิมแล้วก็มีใบรับรองถนัดศรีชวนชิมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งใบเนี่ยนั่นก็คือยืนยันว่าณปัจจุบันนี้ล่าสุดเนี่ยรสชาติยังอร่อยได้มาตรฐาน
ต่อไป ก็เลยเป็นที่มาว่า PTG Energy วันนี้ จึงให้ความสนับสนุนกับทาง ถนัดศรีชวนชิม